ทานด้วยความศรัทธา คือ ทานด้วยความศรัทธา คือ รู้สึกดีที่ให้เพราะอยากให้ และให้สำเร็จ กับทั้งเชื่อมั่นว่า เมื่อให้แล้วมีความสุขในปัจจุบัน ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ต้องเป็นสุขเช่นกัน สอง ให้ด้วยความเคารพ คือ มีความรู้สึกอยู่ว่าการทำทานเป็นของสูงไม่ใช่ของต่ำ จึงไม่ควรโยนให้หรือเสือกใส่ให้เหมือนเป็นของเหลือเดน การถวายทานแด่สงฆ์จัดเป็นการฝึกใจให้ทำทานด้วยความเคารพได้อย่างดี เพราะรู้สึกอยู่ว่า ท่านใช้ชีวิตที่สะอาดสูงส่งกว่าเรา สาม ให้โดยการอันควร คือให้อย่างรู้จักความเหมาะสมกับสถานการณ์ในเวลาหนึ่งหนึ่ง เช่น เมื่อเห็นพระตาแดงก็ขวนขวายเป็นธุระหายาหยอดตามาให้ท่าน เห็นวัดมีทางโคจรของพระที่เฉอะแฉะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำทางให้แห้งหรือเทปูนให้พวกท่านเป็นต้น สี่ ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ คือให้ด้วยความปรารถนาจะช่วยให้ผู้รับเกิดประโยชน์ หรือผ่อนหนักเป็นเบาให้กับเขาอย่างแท้จริง จิตที่คิดให้ด้วยความอนุเคราะห์ จะช่วยให้เราเกิดใหม่เป็นคนรวยอย่างมีรสนิยม รู้จักเลือกหารู้จักแต่งเติมชีวิตให้เลิศสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่เงินเก็บเยอะแต่บ้านช่องดูแย่มาก ห้า ให้โดยไม่กระทบตนและผู้อื่น คือให้โดยไม่ประชด ให้โดยไม่แข่งขันชิงดี ให้โดยไม่คิดเอาหน้าเกินใคร บางคนทำบุญแบบเกทับกัน เห็นเขาออกก่อนห้าร้อยเลยรีบหยิบแบงค์พันขึ้นมาสู้ จิตมีอาการคิดเบ่งคิดทำให้เขาเสียหน้าหรือน้อยหน้า นี่เรียกว่าให้แบบกระทบผู้อื่น แต่ถ้าให้ในแบบที่ช่วยให้ทุกคนสบายใจถึงเวลาที่บุญเพลิดผล ก็จะรวยอย่างสบายใจ ไม่ถูกความรวยรบกวนจิตใจมาก การให้ทานกับสัตว์เป็นของดีเป็นการให้ทานขั้นพื้นฐานที่ควรฝึกเพราะโดยมากเราจะไม่หวังการตอบแทนในทางใดๆจากสัตว์ โดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์ข้างถนนหรือสัตว์ในน้ำที่ไม่มีใครสนใจ หากฝึกให้ด้วยจิตคิดอนุเคราะห์ให้ด้วยความอ่อนโยน คุณจะรู้จักรสสุขของการให้ที่แท้ ให้เขาไปเหมือนได้เข้าตัวเราเอง ความรู้สึกทำนองนั้นชี้ว่า สัญชาตญาณรู้ผลกรรมเริ่มเกิด ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้ข้าวเขาก็เหมือนให้ข้าวตัวเอง